เลยพอจะมีสักสามหมื่นไหมเฮีย
โอ้สภาพยังไม่มีอะไรจะแดกเลยครับมาจากอีกที่นึงอีกที่นึงก็จนเหมือนกัน
ที่ไหนล่ะครับ
จากไหนครับจากไหนครับ
STARTOWN ครับ
โอ้ย มีนะพี่เปามันมีนะ
ได้หรือเปล่าแต่มันดูได้
มันมีแต่แต่แต่
เพราะว่าเฮียเฮียบอกว่า เฮีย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 หมัดอะเคยบอกผมว่า Apple Watch มันมีแบบที่ประจรตรวจว่าวันเรานอนไปกี่
ใช่ครับใช่
มันก็
ชั่วโมง
ขึ้นหัวใจ
มันก็มีมันมีสุขภาพแหละว่ามึงหลับเท่าไหร่หลับลึก
หลับลึกตอนไหน
บอกครบ
ไหม
ใช่ใช่
อะพี่
อาร์ อี เอ็ม อะไรอย่างเงี้ย motion อะไรอย่างเงี้ยทับหมด
อืม มันมีด้วยเหรอพี่ไอเอออืม
อาร์ อี เอ็ม คือ Rapid Eye ไงก็คือแบบตาขยับตาเหลือกไว้เวลาหลับอะตาขยับไป
แบงค์มึงให้เขาขับดีๆเถอะ
เฮ้ย
ฮัลโหลครับ
เดี๋ยวแม่คนดูยังรู้เลย
มันก็ดูได้แหละแต่ควรใช้ไงฮัลโหลครับยิงนะขออนุญาตนะ
สร้างกลุ่มมาเป็นอย่างนั้นนะฮัลโหลครับ
ยิงนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
ชูอะไรเนี่ยเฮ้ยอี
ได้เห
เฮ้ย
หนู
รอ
อ่าเอาเอาอย่างนี้พี่ลั่นเลยนะหนูพี่ลั่นเลยแล้วกัน
โอ้โหหนู
มึงกี้หนูให้อะไรใคร
ไอ้หนูเขาตายอ่ะ
ฮะหนูให้ใคร ไม่ตายเดี๋ยวฟื้นมาเมื่อกี้หนูให้ใคร อุ้ยตายว่ะ
อุ้ยยังยัง
ไม่ตาย
หนู
เฮ้ยเขาจะขึ้นรถเราเฮ้ยอีหนู พี่แฟงระวังเออสวย ไป
ฮัลโหลแฟนแฟนหรือเปล่าครับ
ใช่ครับใช่
อ๋อแฟนเขาแฟนเขาพี่แฟนเขา
อ๋อเอาแล้วทำไมปล่อย
แฟนที่โอ้แฟนเฮียไม่บอกแล้วเขาไม่ตอบอ่ะ
โอ้แล้วทำไมไม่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 ปล่อยให้ขับมอเตอร์ไซค์เขางอนอยู่เหรอครับ
อืม
อ๋อ
ไม่ไม่ครับเขาเขาอยากรับลม
อ๋อ
โอ้ยเอาอย่างนี้คือคือเขาโกรธกันพี่เขาโกรธกัน
อ๋อโอ้ยโอ้ อ๋อ ผมผมก็ไม่รู้เรื่องไงผมรู้
ไม่ใช่
ไอ้ไอ้แบงค์ไอ้แบงค์ไอ้แบงค์มึงมึงชนรถพัง
รถเสียไงเออ
ไม่ใช่ครับไม่
ดิเขาจะได้ขึ้นกับรถแฟนเขาโกรธกันโอ้โหเดี๋ยวผมจัดการครับผมเป็นกรรมเทพแบบว่าให้ทุกคนเขาแบบ
อืม ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
นี่นี่นี่จัดการให้
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ให้ผมไปส่งไหมครับ
<laughs> ฮะ ผัวเขาอยู่นี่น้อง
<laughs> ป่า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 
อ่าโอเคครับขอให้รักกันนานๆนะครับเฮีย
โอเคครับ
ครับ
พอจะมีสักหมื่นไหมครับเฮีย สวัสดีครับ หมื่นเดียวก็พอครับเฮีย สี่สองสี่ครับเฮีย
ได้ได้ครับได้ได้
โอ้โหขอให้รักกันนานๆนะเนี่ย โอ้ถือว่าแล้วน่าจะเป็นแฟนกันประมาณปีกว่าแล้วใช่ไหมครับ
เอ่อปีหนึ่งพอดีครับ
โอ้ยว่าแล้วสองหมื่นเลยเฮียสี่สองสี่ครับสี่สองสี่
โอ้โห เดาถูกครับสองหมื่นเลยไปเลยฮะ
อืม ถ้าจะไม่ผิดนี่ขออนุญาตนะ
อ่าได้ครับได้ได้
อืมอืม
น่าจะกำลังลอกกันไปข้างนอกถูกไหมครับเฮีย
อุ้ย
ฮะ
ก็น่ากำลังจะแบบสเต็ปลอกกันไปข้างนอกถูกไหมครับเฮีย
โอ้ยไม่ใช่
อันนั้นไงสามหมื่นเฮียสี่สองสี่ครับเฮียโอ้ย เล่นเกมมันก็ต้องเล่นอย่างนี้แหละ
อันนี้ อันนี้ถามตรงๆอันนี้มีคุยนอกไหมครับอันนี้ถามตรงๆครับเฮีย
มันก็ต้องมีบ้างเฮียของแบบนี้
เฮีย
เออ อ่ะโอซีร้อยครับอันนี้
สี่สี่สองสี่ นั่นไงใส่สี่หมื่นเฮียสี่หมื่นสี่หมื่นสี่สองสี่เฮียเอางี้ถ้าไปข้างนอกขอให้มีลูกกันไวๆแล้วก็เป็นรักแท้นะครับในของของดีในเมืองแฟมห้าหมื่นเฮียสี่สองสี่ครับเฮียยังไม่ได้สักบาทเลยตั้งแต่
อ๋อ
เขาเขาไปเป็นปีแล้วเหรอครับเฮียเป็นปีแล้วเหรอครับ
พูดมา สี่สองสี่เฮียห้าหมื่นครับ
ใช่ครับใช่
อ๋อ
เอางี้เฮียขอให้เฮียทั้งสองคนสมหวังขอให้มีลูกโอ้โหห้าหมื่นขอให้มีลูกขอให้มีอะไรเจริญก้าวหน้านะเฮียคิดอะไรได้งานนะครับเฮีย Happy New Year นะครับเฮีย
ครับ Happy New Year ครับ
ครับครับครับ
ครับ
ได้ตังค์ยัง
คุณผู้หญิง Happy New Year นะครับผัวเผลอเจอกันแน่หนู <laughs> ไปแล้วครับเฮียยอครับยอครับไปละ
ฮะ เจอกันครับเจอกัน
ไปเร็วเร็วเร็วไอ้เหี้ยเล่นอย่างงี้สนุกกว่าเล่นแก๊งตีกันดีกว่าเฮลเฮลเฮลเอาเสียไม่ได้สู้บอกว่าเล่นอย่างงี้สนุกกว่าเล่นแก๊งตีกันอีกเฮลเฮลเสียไม่ได้สู้ไม่สู้
อะไรนะพี่ <laughs> อันนี้สนุกกว่าเยอะพี่
ใครวาง อี เอ็ม พี ใคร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 ปืน
ไมเกรนจะแดกหัวพี่อย่างนั้นอะ
โอ้ยไอ้เหี้ย
ใครกูบอกใครหอยตรงนี้
ถอยถอยถอยมึงลงกรุ๊ปใหญ่กูอยู่ไหนใครยังไงมามึงตามเพื่อนดีควายไม่รู้ได้เวลาเลยโอ้โห
อันนี้มันหน่อยเยอะ
โอ้ยนี่สนุกกว่าเยอะไอ้เหี้ยไม่เครียดเลยเนี่ย
อืม ปวดหัวเตอร์บาทนั่นน่ะกำมับอ่ะ
โอ้กูไม่อยากเอาจริงแล้วจะสังเกตไหมเวลาพี่พี่ไม่ได้อยู่กับพี่ไม่เล่นพี่ไม่เล่นแก๊งเลยปะปวดหัวตึบอะ
หาหาคู่ผัวเมียมันมันจะได้เงินเยอะไอ้แฟงเชื่อกู
อ๋อโอเคครับ
หาคู่ผัวเมียด้วยหาคนไหนมีผัวมีเมียเอ้ยนี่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 อาสามสองตัวนี้นี่นี่ข้างหน้านี่
ตัวแดงตัวแดงอ่ะตัวแดง
ซ้ายซ้ายหลัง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 นะเนี่ยมันจอดอยู่คนเดียวเนี่ยอาสามสองซ้ายเนี่ยหลังฮัลโหลครับฮัลโหลครับฮัลโหลครับน้องน้องน้อง
อ้าว
ไม่ต้องเลิกครับ ดูไอ้เฟรมดูดตั้งแต่สองขวบตอนนี้เป็นสจสายตี้หมุกขาวละเฮีย
ไปเถอะ ไอ้เฟรม
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อะไรวะ
ขอขอขอมากับแฟนพี่ขอมากับแฟน
อะไรแฟ
ฮัลโหลครับเฮียฮัลโหลครับน้องเฮีย
ครับ
มากาแฟเหรอครับ
ใช่ครับใช่
ว่าแล้วถ้าเดาไม่ผิดนี่น่าจะคบกันอ่ายังไม่ถึงปีถูกไหมครับ
เกินแล้วครับ
อะไรนะครับ
โอ้โห หมื่นหนึ่งฮะตอนมาไป
เกินแล้วครับเกินแล้วครับ
โอ้โห
ว้ายว่าแล้วอย่างนี้ก็ขอกันต้องต้องมีอะไรเล็กแบบสะดุดตากันใช่ไหมครับเนี่ยถึงแบบเกินขนาดเนี้ย
นิดนึงครับนิดนึง
โอ้โหย อันนี้ขอถามได้ไหมครับว่าชอบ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 ตรงไหนของคนผู้หญิงเหรอครับ
หัวหัวเหมือนกันด้วย อืม
ใหญ่ดีครับ
ขอสัมภาษณ์นะอะไรนะครับ
ใหญ่ดีครับ
ว้ายผู้
อ่านะโอ้อ่า
อะไรอย่างนี้คืออาการผู้หญิงเขินนี่บอกรักต่อได้อย่างนี้เขาเขินครับเฮีย เขาเขินครับคือ ว่าแต่เหมาะสมกันจริงๆนะ จริงๆขอให้คบกันแบบสองปีแล้วขอให้ไปข้างนอกด้วยกันด้วยนะครับ
โอเคครับโอเคครับ
เออพอพอจะมีสักสาม
ไปไปไหมยังครับ
พอจะมี
ไปมาแล้วครับไปมาแล้ว
โอ้ยดีดี
โอ้
อ๋อโอ้โ
ครับ
ย
ห
อย่างนี้เลยพอจะมีสักสามหมื่นไหมเฮีย
โอ้สภาพยังไม่มีอะไรจะแดกเลยครับมาจากอีกที่นึงอีกที่นึงก็จนเหมือนกัน
ที่ไหนแล้วครับ
จากไหนครับจากไหนครับ
ที่ที่ไหนครับ
STARTOWN ครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไป ไป
ไปไป
โทษครับโทษโทษนะโทษนะลี้ภัยเหมือนกันครับลี้ภัยเหมือนกัน
อ๋อครับ
ลี้ภัยเหมือนกัน
ผู้ประสบภัยเหรอผู้ประสบภัยเหรอครับจากแก๊งไหนครับเนี่ยอยู่สตาร์ครับ
ไม่ประชาชนครับประชาชน
อ๋อครับผมครับผมครับครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมาเปิดใหม่ครับ
โอ้ตอน ผิดซอยผิดซอยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดมาเปิด
ปิดปรับปรุงอยู่ ลี้ภัยครับ
จะเปิดดีแล้วครับ
ครับครับ โอ้ยโอ้ยยังเปิดอีกเหรอครับ โอ้ไอ้เหี้ยมึงยังถามยังเปิดอีกเหรอครับ โอ้
เฮ้ยแป๊บนึงนะพี่ เฮ้ยผมต้องไปร้านกาแฟว่ะพี่
ได้ได้ได้
เออไปดิไปดิ
เลขอะไรแบงค์มีอยู่
เลขหนึ่งเก้าเก้า
พี่เปาเอาไหม
อ่าไม่มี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 น้อง
ไอ้ไอ้พัดล่ะ
สบายสบายใจ
เอาครับพี่ ซีสองเจ็ดครับพี่
ไม่ต้องถามหรอกกูมึงถามมึงทีไรมึงมีตลอดเลย
ฮัลโหลครับเอาไปอยู่
พี่เนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ต้องไปหาหนุ่มสาวหนุ่มสาว
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยรถ
เอ้ย
แว้นด้วย
อะไรอ่ะแรงยังอ่ะ
ยิงแม่งดิ
มาดิ
เดี๋ยวนั่นดิกูยิงเอง
เฮ้ยอืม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  พี่เหมือนเหมือนรถจูนมันหลุดอ้าวพี่
โว้ย
อ้าวพี่ต๊อดเรียบร้อยหนึ่งใบหนึ่งละ
อะ
อะไรวะ
อะไร
หนึ่งล้านหนึ่งล้านมันพูดไม่ได้แล้วคุย
ห้ามพูดเซฟักแล้วครับ
อ้าวเหรอห้ามพูดคุยเหรอ
ใช่ครับพี่
ใช่ครับพี่
ใครพูดวะ
โอเค
เอ้า
พี่อ่ะ
พูดตอนไหน
เมื่อกี้ไง
เมื่อกี้อ่ะ
โดนโดนแจ้งเหรอหรือว่าไง
ไม่ก็
แค่ขู่เฉย
เป็นกฎมั้งครับพี่
ก็ยังไม่พูดไงยังไม่หลุดไง
จ่ายพรุ่งนี้
ใช่ครับพี่
คุยใส่ใครอ๋อมันต้องคุยใส่ผู้อื่นหรือว่า
อ๋อโอเค
ได้ครับได้
คุยใส่กันเอง
ก็เขาไม่แจ้งก็จบไง
เก้าห้าครับ
คนอื่น
ใช่
อะไรกูพูดตอนไหนวะกูจำไม่ได้วะ
สามหมื่นครับ
ครับผม
นี่ไป
นี่คืออะไรอ่ะทีซีเหรอ
ไปคอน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  กูพูดตอนไหนวะแฟง
อะไรตอน
เมื่อกี้ไง
เมื่อกี้อ่ะพี่ลั่นอ่ะ
ตอนจะไม่มีมัน มันไม่มีอะไรถ้าเขาไม่แจ้งหรืออะไรก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นจบเลย
ใช่ใช่
ใช่แต่
พูดใส่ใคร
ไม่มีอะไร
ใช่
ถ้าผมถ้าผมแจ้ง
โอ้โห
เอ้า
พี่คือพี่โดนอ่ะ
เขาไม่แจ้ง
ใช่
มันผมเติมน้ำมัน
อ๋อ
ตอนไม่เออมันจบแล้วเขาไม่
ใช่มัน
ใช่
แจ้งหรอก
จบแล้วพี่มันจบแล้ว
ไอคนเมื่อกี้นะ
ไม่ใช
เฮ้อพี่พูดตอนอยู่รถเฉยๆอ่ะ
่
you know
อ๋อ
พูดแบบนี้แค่สี่คนน่ะ
อืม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 
ใช่พี่
ไม่พัดก็แจ้งไอ้แฟนก็แจ้งไอ้กูก็แจ้งอ่ะไม่มีใครแจ้งก็อย่างก็จบ
อ๋อ
อ่า
นั่นแหละเออ
ใช่ครับพี่
อ๋อโอเคครับ
แต่ผมอาจจะไม่แน่ไง
นั่นเองเออ อ่ะ
ใช่ล้อเล่นล้อพี่ล้อเล่นครับพี่
<laughs> ใครมีกล่องซ่อมบ้าง
เลข
ไม่ไม่มีว่ะลองซื้อ
ผมเลขหนึ่งเก้าเก้าครับพี่
เลข
มึนดิไม่มึน
yes ของครับ
พี่ตอยครับพี่
ว่าไงน้อง
แล้วเดี๋ยวนี้พี่กินอยู่ไหมครับพี่
เฮ้ย
กินอะไร
อะไร
กินอะไรกินอะไรกินอะไร
อ่ะไม่ก็แต่ก่อนตอนผมอยู่กับพี่ไอเฮียใช่ไหมพี่ตอยเขาชอบบอกเขากินแค่ขนมปังกับพวกโยเกิร์ตอะไรแค่นี้พี่
มึงเป็นอะไรเนี่ยไอ้พัดกินอะไรวะ
มึงไปดูผู้ใหญ่คนไหนมาอ่ะมึงไปดูผู้ใหญ่คนไหนคนไหนมาแต่มึงอยาก
เป็นห่วงเขาพี่
เออ
อะไรนะ ก็
ไปดูผู้ใหญ่
กินอะไรกินอะไร
ผมไอ้นี่ไงพี่ตอยเขากินแบบแค่กินแค่ขนมปังอะไรแค่นี้อย่างเดียวอะพี่
ไม่แล้วมึงไปดูผู้ใหญ่คนไหนมา
อะไรนะพี่ก็เป็นห่วงพี่เห็นช่วงนี้พี่อยาก fit body ไง
ไม่แล้วมึงไปดูผู้ใหญ่คนไหนมา
อะไรนะครับพี่ผู้ใหญ่ไหนครับพี่
ไม่เดี๋ยวนี้ไปดูผู้ใหญ่คนไหนมาถึงอยากกินนะ
กินอะไรเหรอพี่
น้ำท่อมอ่ะ
เออ
อ๋อก็ดูพวกรุ่นใหญ่แบบ พูดได้เหรอพี่
แฟงไปไหน ใช่เหรอน้อง
เดี๋ยวมีคนดูให้
แฟง
ครับพี่
หาแดกเครื่องแบบไม่ได้ <laughs> เชื่อกูเถอะ
ทำไมอ่ะ
มันเหนียวไอ้พวกเนี้ยเฮ้ยแต่แต่หน้าสาวไม่แน่ หน้าหน้าสาวไม่แน่หน้าสาวไม่แน่
เพลงเทสดีด้วย
ฮัลโหลครับคุณตำรวจ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับว่าไง
อันนี้อันนี้เป็นแฟนกันเหรอครับ
โอ้เปล่าเปล่า
ไม่ใช่ครับ
โอ้แต่ตำรวจผู้หญิงกับผู้ชายตามจริงแล้วอะถ้าเราเป็นตำรวจด้วยกันนั้นน่าจะเป็นต้องเป็นแฟนกันนะครับคุณรู้ไหม
ไม่น่าเกี่ยว
เกี่ยวครับ
กูดูละหาแดกยากคุณดูเชื่อผมปะ พี่พี่ แฟง
ฮะ
พี่ดูไม่ออกเหรอพี่ตอด
อุ้ยรถบัสอีกแล้ว
<laughs> ไปเบิกมา
โอ้โหบักกันตรงนี้เนี่ยไปนี่ไงตรงสอนอก็ได้ใช่เหรอ
เอ้ย
นั่นนะ
อุ้ย อืม